สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ก่อนออกไปทำงานครับ ครับ เอาดำลงเลยครับ ไปกับนัตตี้ครับ นัตตี้ก็ขับรถดำเหมือนเดิมครับวันนี้ ลงเลยไหม ครับ ฮะ ไม่ว่าได้ไหม ครับ ยางก็เริ่ม นั่นแหละครับ ยางซื้อมาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน สี่เส้นครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ไปกับนัตตี้ครับ ผมก็ขับแบ็คโฮยาวๆ เลยครับ ช่วงนี้ ก็สวัสดีไปยังสายจกสายเททุกทีมงานครับ บอ รถก็จะรกๆ หน่อยครับ เอ้า บอบ่นี่
บอ เอา เอา
โอ้ย เขียนคิ้วอีก วันนี้นัตตี้ใส่สายเดี่ยวสองสายครับวันนี้ เสื้อพวงผู้เฒ่า ถ่ายนะ กำลังจะออกจากบ้านครับ โรงจอดรถเราก็อยู่ตรงนั้นครับ โรงจอดรถตรงที่มีรถไถจอด โอ้ แสง แสงสวยขนาดเลย ยิ้มเด้อ หวานเขียนคิ้วอีก ขับรถซื่อๆ ก็ดิ โอ้ยเนาะ
ไปเขียนซื่อนี่นะ ให้คิ้วมันดำ เขียนให้คิ้วมันดำ
เอาหมากมอนใส่
บ่ บ้า
อันจังดำ
บีบแต่ให้ใส่เขาก็นะ บ่ได้นี่
บ่จักเด้นี่
คือกล้ามาไกลค่ะ เอา
พอละมา ปึ้ม
ไปทางไหน
ไปรถ
ไปทางไหนใกล้สัตว์วะ
ไกลคู่ทาง ไปเลยอะ
มันทางบ้านนี่แหละเนาะ เอาน้ำใส่แล้วบ่
ใส่แล้วสามขวด
เสื้อเขาคือตัวใหญ่แท้ เอาไม่อย่างขูดกับจ้องเฮาอะนะ
จักเลี้ยวบ่ได้ขับนำ
เอาเมื่อวานนี่บ่ได้ขูดได้บ่ได้ไปหาอย่างได้เมื่อวาน
อุ้ย
อ้าว
หน้างานวันนี้รถยายเบิร์ดมาแล้ว
เดี๋ยวนี้
เออซาเล้ง
เรามาก็ให้เราเข้าอันนี้แล้วมันจะความเพื่ออย่างนี้
เราเอาเฟืองมานะเอาเฟืองมาคืน
จักสิเอามาคืนเนี่ยพี่สังตาหันก็ยังบ่เบิดอยู่
เจเบิร์ดครับ เจเบิร์ดเขียงหมู <laughs> เอาเฟืองมาคืน เจเบิร์ด ครับ ก็ห่างจากนี่ก็ประมาณ จักโล5 โลนี่แหละเนาะ ประมาณ5 โลครับ โอ้ยคือสิงแท้เนาะ ว่าไง
หนึ่งแล้วบ่
ไปครับ เดี๋ยวถึงหน้างานค่อยว่ากันครับ ไปนี่ก็จะเช็ครถอัดเจลบีครับ
เอา
ไปครับ เดี๋ยวถึงหน้างานค่อยว่ากันครับไป นี่ครับ เสียเทคครับคันนี้
ทำไปนี่ก็ทัน
ไฟแดงครับ ไฟแดง เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปดูที่เทครับ ที่เทแปลงใหญ่เรา ครับใกล้จะถึงหน้างานแล้วครับใกล้จะถึงบ่อแล้ว ที่เทเราจะตรงไปฝั่งโน้นครับที่เทจะขึ้นไปฝั่งนั้น อยู่หน้าโรงเรียน
อาชีวะ
อาชีวะ ศึกษานาแกครับ
โอ้ยเปิด
แต่เสบียง <laughs> นี่เนาะครับว่าผู้หญิงขับรถมีแต่ของกิน โอ้ย เบอร์ซี่เบอร์ซี่อยู่นี่แหละ
หวยเบียร์ป่ะนี่
แม่นนะมะ0505นี่ ไปเปลี่ยนยางรถบ่เฮ้ย?
เอายางสิเลย
ก็ยางรถเฮาแล้วก็ยางใหม่นั่นแหละ ไปเปลี่ยน
สิจอดเฮือนยาก่อนบ่?
จอดเฮ็ดหยัง ไปบ่เลยแหละ ไปก่อนก็ตักก่อนแหละเนาะ
ยามสิเทก็ได้ขับซะก่อนบ่ ได้ถาม
เทเลย เทให้มันนับกองได้
เขาเจ้าบ่ได้อันนั้นเนาะ
บ่แม่นไอ้อิด ลาวดันเบิดแล้วบ่?
บ่ เขาบ่ได้เปิดประตูนี่แหละ ยาม
เฮ้ย เขาเปิดประตูแล้ว เขาฮู้จักว่าเฮามาเฮ็ดงานแล้ว
เจ้าสิไปทางใด?
รถมอไซค์หั่น ถ้าเราตรงไปฝั่งนั้นจะเป็นอำเภอนาแกครับ ถ้าเราตรงไป ถ้าเราเข้ามานี่ก็จะเป็นอำเภอ เอ้ย ไม่ใช่ ตำบลนาเลียงครับ นี่ ทางเส้นนี้
อำเภอวังยางแล้ว
เราจะไปอำเภอวังยางครับ ถนนเส้นนี้
ผ่านบ้านหนองคงหนองคอง แล้วก็เข้าหนองโพหรือวะ หนองโพวังโน แม่นบ่ทางนี้ หนองโพก่อนเลยเนาะ
หนองคอง หนองโพ
หนองคองแล้วก็หนองโพ หนองโพ
อากาศก็วันนี้ก็ โอ้ย
โอ้ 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 เจ้า
อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับ ร้อนแต่เช้าเลย
คนขับรถมอเตอร์ไซค์มานำก้นมาตับตึกระเบิดเอาแล้วเนาะ
ก็ฝนตกก็เขียวขจีครับ ต้นไม้ นี่ครับ บ้านเถ้าแก่ครับ
เถ้าแก่เขาก็ยังบ่ทันได้
เถ้าแก่ยังไม่ได้ออกเลยครับ นี่ใกล้จะถึงบ่อแล้ว โอ้ แต่ว่าต้นไม้งามขนาด เบิ่งอยู่ในกล้องนี่ เขียวแบบ
หากะเขียวอีหลีเฮ้ย
เขียวแบบเขียวงาม เขียวแบบมันมีออร่าหั่นนะ
ฝนตกใส่แล้ว
เออ แบบมึงเบิ่งอยู่ในกล้องนี่เขียวแบบเขียวแบบสบายตาขนาดเลย เขียวงามหั่นนะ ผู้สาวสายซิ่งครับ เจอก็ทักทายได้ครับ อีซูซุ 210 ยังไม่ได้แต่งครับ เดิมๆ เจอก็ทักทายได้ครับ โอ้ อยู่นี่ก็ลมในคืนนี้เนาะ เบิ่งจากเนี่ย
โอ้ ดอกอันนี้นะ ทำไมมาเล่นน่ะ เบิ่งเอาเนาะ ค่อยสิพาไปเล่นดอกอันนี้แหละเนาะ
นี่ครับ บ่อดินเรา
กุญแจอยู่กับไอ้ยุ้ยบ่
เนี่ยอยู่ในหน้ารถ
บ่ กุญแจตัวเมื่อวาน
เออ โอ๊ย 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 โอ๊ย
โอ้ กระดูก
พวกมาจอดอยู่อันโฮม แทนที่จะจอดฝั่ง สิอ้อมบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ย
ดินคือเป็นอันนี้เหรอ
อันนี้นะ ที่บ่อนตอนมันขุดบ่ได้เด้ อันนี้นะ มันเป็นพลานหินใหญ่ๆ เด้ โนนๆ นี่นะ นี่ครับ เจ้าเสน่ห์ที่ผมขับ
ถ้าเติมน้ำมันอยู่บ่
บ่ น้ำมันเต็มถัง ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
เอาใหม่ดู โอเค